ดังนั้นเราก็ต้องรู้เรื่องว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้อะไร ที่คำตอบถ้าตอบตามตัวหนังสือ ที่มีอยู่ในพระบาลีที่กล่าวถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ก็ต้องตอบว่าท่านตรัสรู้อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปปาโท คือตรัสรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทตามตัวหนังสือมันเรียงอย่างนั้น แต่ถ้าว่าเราจะพูดกันตามที่เราพูดกันชั้นหลังชอบพูดกันโดยสะดวกเราก็จะพูดว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ ถึงแม้เงื่อนงำในพระบาลีบางสูตรบางแห่งก็พอที่จะทำให้พูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ได้เหมือนกัน ท่านก็เน้นในเรื่องที่ว่ารู้อริยสัจสี่สมบูรณ์แล้วจึงจะปฏิญญาตัวว่าเป็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าไปดูในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็เห็นชัดว่าตัวหนังสือมันระบุไปยังปฏิจจสมุปบาท ตามลำดับทบไปทบมา ตรัสรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นมาว่า เรื่องอริยสัจสี่กับเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั่น มันต่างกันอย่างไร หรือว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้ามีการศึกษาเพียงพอ ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกัน เรื่องอริยสัจสี่เป็นเรื่องกล่าวย่อๆเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องกล่าวโดยพิสดาร เช่นถ้าโดยทำนองของอริยสัจสี่นั้นเมื่อถามว่า ความทุกข์เกิดมาจากอะไร ก็ตอบว่าความทุกข์เกิดมาจากตัณหา ตัณหาเป็นทุกข์สมุทัยเกิดทุกข์ นี่ก็ถูกที่สุดนะแต่มันย่อที่สุดเหมือนกัน ส่วนเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจตานั้นถ้าถามว่า ความทุกข์เกิดมาจากอะไรมันก็ตอบได้หมด เกิดมาจากอวิชชาเกิดมาจาก ตัณหาเกิดมาจากอุปาทาน แล้วแต่จะชี้ลงไปที่ตรงไหน เพราะว่าสายของปฏิจจสมุปบาทนั้นมันยาวมาก มีตั้ง11 12อาการ ว่าเกิดมาจากอวิชชาก็ถูก อวิชชาเกิดมาตามลำดับจนกระทั่งมาเกิดเวทนาและเกิดตัณหา มันก็อยู่ในสายของปฏิจจสมุปบาทตัณหาก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ มีตัณหาแล้วมันต้องให้เกิดอุปาทานเสียก่อนมันจึงจะเป็นทุกข์ได้ ตัณหาคือความอยากต้องทำให้เกิดความรู้สึกที่เป็นอุปาทานว่าตัวกูผู้อยากเสียก่อน มันจึงจะมีภพ คือการปรุงขึ้นแห่งตัวตน แล้วก็มีชาติเป็นตัวตนที่สมบูรณ์ สำหรับจะได้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นว่าความเกิดของกูความแก่ของกูความเจ็บของกูความตายของกูโสกะปเทวะทุกขะ โทมนัสอุปายาสของกู นี่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าใจนะ ว่ามันต้องมีการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของกูเสียก่อนจึงจะเป็นความทุกข์ได้ แม้ในพระบาลีท่านจะกล่าวว่าสั้นๆรุ่นๆว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ นั่นท่านหมายความว่าในนั่นมีความ ยึดมั่นถือมั่นโดย บุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยจิตใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ความเกิดจึงจะเป็นทุกข์ความแก่จึงจะเป็นทุกข์ความเจ็บจึงจะเป็นทุกข์ความตายจึงจะเป็นทุกข์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นทุกข์แก่บุคคลผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น เช่นพระอรหันต์ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นแล้วความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่เป็นทุกข์แก่ท่านเลย ไม่จะเกิดความเจ็บปวดอย่างไรก็รู้สึกว่าเจ็บปวดเท่านั้นไม่เป็นทุกข์แก่ท่านเลย พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันแหละความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย หรือว่าความไม่ได้ตามต้องการ ก็ตาม ไม่ทำให้พระพุทธเจ้าเป็นทุกข์ เพราะว่าท่านไม่ได้ยึดมั่นสิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นตัวตนของตน มันต้องมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นตัวตนของตนจึงจะเป็นทุกข์ แต่ถ้าสำหรับปุถุชนคนธรรมดาแล้วพูดว่าความเกิดก็พอความแก่ก็พูดสั้นๆอย่างนั้นก็พอ เพราะว่าปุถุชนคนธรรมดาย่อมยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างเต็มที่ ว่าความเกิดของกูความแก่ของกูความเจ็บของกูความตายของกูอะไรของกู มันก็เป็นทุกข์นะ นี่เรียกว่าพูดอย่างภาษาคนธรรมดาสามัญ เขาจะยึดมั่นความเกิดแก่เจ็บตายนี่ ว่าเป็นของกูเสมอ นั่นพูดว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ก็พอแล้ว เพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นรวมอยู่ในนั้นแล้ว แต่คำอย่างนี้เอาไปใช้กับพระอรหันต์ไม่ได้ พระอรหันต์ไม่มีความยึดถือว่าเกิดแก่เจ็บตายของกู นั่นแม้ว่าร่างกายมันจะแก่มันจะเจ็บจะตายลงไปนี่ท่านก็ไม่ได้เป็นทุกข์ ท่านรู้สึกว่ามันเจ็บปวดอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเป็นความเจ็บไข้อย่างนั้นก็เป็นไปสิมันก็เป็นของให้ความเกิดแก่เจ็บ ตายนั่นนะมันไม่ใช่ของฉัน มันก็กลายเป็นของเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามธรรมดาไปไม่ทำให้เป็นทุกข์ นี่การตรัสรู้ ว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ใจความสำคัญที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดมีน้ำหนักมากที่สุดก็คือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าสังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เมื่อกล่าวโดยสรุปย่อที่สุดแล้วเบญจขันธ์ที่มีอุปาทานยึดถือนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ และมันทุกข์เพราะยึดถือถ้าไม่ยึดถือมันก็ไม่เป็นทุกข์ จิตที่มีความยึดถือเป็นตัวกูของกูในสิ่งใดก็ตาม มันก็ต้องเป็นทุกข์ สิ่งที่จะถูกยึดถือนั่น ก็คือขันธ์ห้านั่นเอง คำว่าขันธ์ห้านี่สำคัญมาก สำคัญตรงที่ว่า พวกเราไม่รู้จัก ตัวจริงของมันรู้จักแต่ชื่อฟังแต่เสียงด้วยหู ท่องว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรอยู่ที่ไหน ขอร้องให้ทุกคนสนใจเป็นพิเศษให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้า กันนี้ให้จริง ให้พอสมควร ให้จริงจังถึงที่สุดก็ยิ่งดี ว่าความยึดถือนั้นมันมีอยู่ในกลุ่ม สังขาร ใช้คำว่ากลุ่มสังขารเดี๋ยวจะไปปนกับคำว่าสังขารซะอีก ใช้คำว่าในกลุ่มของการปรุงแต่งห้ากลุ่ม ขันธ์คำนี้แปลว่ากลุ่มแปลว่ากอง คือมันไม่ใช่สิ่งเดียว มันประกอบอยู่ด้วยสิ่งหลายสิ่งรวมกันอยู่เช่นรูปขันธ์ มันก็มีธาตุหลายธาตุมีอะไรหลายอย่างรวมกันอยู่เรียกว่ากลุ่มรูป รูปขันธ์ ในเวทนาความรู้สึกที่เป็นเวทนาก็เหมือนกันมันมีอะไรหลายหลายสิ่งรวมกันอยู่เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นผลเป็นอะไรรวมอยู่ในนั้น ก็เรียกว่ากลุ่มเวทนา กลุ่มสัญญาก็เหมือนกันอีกแหละมันก็มีธรรมะที่เนื่องด้วยกันเกี่ยวข้องอยู่ด้วยกันเป็นเหตุก็มีเป็นผลก็มี มันก็เรียกว่ากลุ่มสัญญา กลุ่มสังขารความคิดนึกเนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างรวมกันอยู่ในนั้นเรียกว่ากลุ่มความคิดหรือกลุ่มสังขาร ที่กลุ่มวิญญาณมันก็ต้องมีอะไรรวมอยู่มันจึงจะเป็นวิญญาณปรากฏออกมา อย่างน้อยประกอบด้วยอายตนะภายในและอายตนะภายนอกถึงกันเข้าแล้วเกิดจักษุวิญญาณ ในความหมายคำว่าวิญญาณมันต้องรวมอายตนะนั่นอยู่ด้วยจึงเรียกว่ากลุ่ม
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย ชุดพุทธธรรมนำสุข ในวันนี้ อาตมา จะต้องกล่าวด้วยถ้อยคำที่ออกจะแปลกหูแก่ท่านทั้งหลายอยู่บ้าง ก็ต้องขอให้ทน ทำความเข้าใจกันหน่อย ให้คำที่ว่านั่นคือคำว่า อมตะธรรม แปลว่า ธรรมที่ไม่ตาย หรือธรรมที่ทำความไม่ตาย เรียกว่าอมตะธรรม มีได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา คำนี้ยิ่งจะแปลกหูเป็นภาษาอินเดียโดยตรง เดี๋ยวก็จะพูดกันให้รู้เรื่อง อมตะธรรมอมตะธรรมคำนี้ แปลว่า ธรรมที่ทำความไม่ตาย หากใครได้มีได้รับแล้วคนนั้นก็ไม่ตาย ท่านพูดอย่างนั้น แต่ตามความจริงนั้น หมายความว่าทำให้ ความตายไม่มีความหมาย ทำให้ความตายไม่มีอิทธิพลเหนือท่าน ทำให้ท่านไม่ต้องกลัวความตาย จึงเท่ากับว่าความตายนั้นไม่มี คือไม่มีอิทธิพลเหนือท่านก็คือความตายไม่มี ที่จริงแม้ว่าร่างกายมันจะต้องแตกตายไปตามธรรมชาติ แต่ความตายนั้นไม่เป็นภัยคุกคามแก่ท่าน ท่านไม่ต้องมีความทุกข์เพราะความตายจึงเรียกว่าไม่ตาย ก็คือสบาย ไม่มีปัญหาทุกข์ร้อนอะไรเกี่ยวกับความตาย ที่ว่าอิทัปปัจจตานั่น มันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้น เห็นอิทัปปัจจตาคือเห็นสิ่งทั้งปวงเป็นเช่นนั้นเอง สิ่งทั้งปวงเป็นเช่นนั้นเองปรุงแต่งกันไปตามธรรมชาติเช่นนั้นเอง ไม่มีบุคคลตัวตน ไม่มีบุคคลตัวตนแล้วใครมันจะตาย ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครตายก็เลยกลายเป็นว่า ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์ทั้งปวง เราต้องเข้าใจให้ได้ไม่เหลือวิสัย ถ้าไม่สนใจ ก็จะทำให้ธรรมะเป็นหมันไป เรื่องที่จะกล่าวก็คือว่าเรา สอนกันท่องกันสวดร้องกันว่า เรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเกิดแก่เจ็บตายไปได้ บางคนเมื่อพูดว่ามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ก็ร้องไห้โฮโฮฮือฮือ นี่คือความทุกข์ ถ้าว่าเราจะทำให้ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ จะดีสักเท่าไรก็ลองคิดดู ที่จริงเรามันศึกษาท่อนเดียวครึ่งเดียวศึกษาแต่ว่าเรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ส่วนพระพุทธเจ้านั้นท่านตรัสว่าถ้าได้อาศัยตถาคตเป็นกัลยาณมิตรแล้ว ผู้มีความเกิดจะพ้นจากความเกิดผู้มีความแก่จะพ้นจากความแก่ผู้มีความเจ็บจะพ้นจากความเจ็บ ผู้มีความตายจะพ้นจากความตายท่านว่าอยู่อย่างนี้ แล้วเราไม่เอามาสวดร้องท่องบนไม่เอามาศึกษา ท่อนเดียวว่าเรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาแล้วก็มันนั่งร้องไห้ฮือฮือโฮโฮอยู่มันก็น่าสงสาร ถ้า เรา จะไม่ยอมแพ้จะเอาชนะ ความเกิดแก่เจ็บตายได้ ถ้าเราจะไม่ยอมแพ้ เราก็จะต้อง ทำพระพุทธองค์ ให้เป็นกัลยาณมิตรของเราให้ได้การทำพระพุทธองค์ให้เป็นกัลยาณมิตรนั่นก็คือ ศึกษาเรื่องอิทัปปัจจยตา รู้จัก อมตะธรรม ที่พระองค์ทรงประกาศ นั่นคือรู้ว่าไม่มีตัวตนทุกสิ่งเป็นเพียงอิทัปปัจจยตา คือ มีปัจจัย ปรุงแต่งแล้วก็เป็นไปตามปัจจัย โดยบทที่ว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีดังนี้เรื่อยไปเป็นธรรมชาติ ไม่มีตัวตน อย่างที่เรียกว่าอมตะธรรม ผู้ใดเห็นแล้ว มันก็เห็นว่า สิ่งทั้งปวงมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น พร้อมทั้งความดับแห่งธรรมเหล่านั้นด้วย มันมีแต่สิ่งที่เกิดดับ ไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ที่ไหน เรียกว่า กฎ ของอิทัปปัจจยตา ที่ครอบคลุมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอยู่ ถ้าหากว่า ใช้กฎนี้กับทุกสิ่งคือมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามก็เรียกว่าอิทัปปัจจตา ถ้าใช้เฉพาะกับสิ่งที่มีชีวิตรู้สึกสุขทุกข์ได้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ถ้าเรียกกันให้เต็มที่หรือเต็มยศก็เรียกว่า อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาคือแสดงอยู่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล แต่แล้วเราก็มาสมมติกระแสแห่งอิทัปปัจจยตานั้น ตามความรู้สึกของสัตว์เอง ด้วยอวิชชาว่ามีสัตว์ว่ามีบุคคล แล้วก็มีบุคคลเกิดบุคคลแก่บุคคลเจ็บบุคคลตาย และสมมติทุกอย่างแหละเป็นเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องขาดทุนเรื่องกำไรเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องปลาเรื่องบาป กระทั่งว่าเป็นสิ่ง ธรรมดาสามัญเป็นสิ่งแปลกประหลาด อย่างนี้เป็นต้น มันก็มีขึ้นมา สำหรับจะยึดถือ แล้วมันก็มี การเกิดการแก่การเจ็บการตายแห่งบุคคล ที่จริงเป็นเพียงกระแสของธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ตามที่เรามาสมมติเรียกว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย การได้การเสียขาดทุนกำไร นี่ ถ้าเห็นสิ่งนี้ว่ามันเป็นความจริงอย่างนี้ ก็หมดความรู้สึกว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล ความตายความเป็นอย่างนั้นน่ะ มันเป็นตามธรรมชาติ ความเกิดก็เป็นอย่างนั้นเองความแก่ก็เป็นอย่างนั้นเองความเจ็บก็เป็นอย่างนั้นเองความตายก็เป็นอย่างนั้นเอง มีชีวิตอยู่ก็เช่นนั้นเองตายก็เช่นนั้นเอง กลับมาเกิดอีกก็เช่นนั้นเองเพราะนั้นไม่มีอะไร นอกจากความเป็นเช่นนั้นเอง นั้นผู้ใดเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ผู้นั้นเห็นสิ่งสูงสุดที่เป็นอมตะธรรม ทำให้ไม่มีความตาย ผู้ใดเห็นความเป็นเช่นนั้นเองผู้นั้นเรียกว่า ตถาคต ตถาคต หมายถึงเป็นพระอรหันต์ กระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตถาแปลความเป็นอย่างนั้นคตะแปลว่าถึง ตถาคตะหรือตถาคตก็ถึงความเป็นอย่างนั้น คือรู้ความเป็นอย่างนั้นเอง บุคคลเช่นนี้ไม่มีตัวตนของตนหรือของใคร สำหรับจะตาย มันก็เลย อยู่เหนือความตาย ไม่รู้สึกว่าตายเป็นต้น มันก็รวมทั้งไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตาย ไม่มีการได้ไม่มีการเสียไม่มีการขาดทุนไม่มีการกำไร ไม่มีการอยู่ไม่มีการไปไม่มีการตายไม่มีอะไรทุกอย่างนี่เรียกว่าเป็นอมตะธรรม ถ้ามองเห็นไปอย่างนี้แล้ว ถึงแม้ร่างกายจะตายก็ไม่มีความหมาย หรือใครๆจะตายก็ไม่มีความหมายเพราะเขาเห็นเป็นเช่นนั่นเองไปเสียหมด นี่เรียกว่าทำให้ไอ้สิ่งที่เราสมมติเรียกกันว่าความตายนั่นมันไม่มีความหมาย ไม่มีอิทธิพลใดๆที่จะครอบงำจิตใจของผู้ใดให้เป็นทุกข์ ขอให้เข้าใจให้ถูกต้องว่าที่ว่าไม่ตายนะหมายความว่าทำให้ความตายไม่มีความหมายไม่มีอิทธิพลเหนือเรา เหนือจิตใจของเราก็เท่ากับว่ามันไม่มีความตาย เมื่อไม่มีความตายก็เท่ากับว่ามันไม่ตาย ได้ผลอย่างเดียวกันคือไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาไม่มีความเดือดร้อนอันเกี่ยวกับความตาย นี่แหละเรียกว่าอมตะธรรม ใครถึงเขาแล้ว ผู้นั้นก็จะไม่มีความทุกข์เกี่ยวกับความตาย ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับความตาย ถ้าใครเข้าไม่ถึงก็มีปัญหาก็มีความทุกข์ก็เป็น ความโศกเศร้าใหญ่หลวงนั่งร้องไห้โฮโฮอยู่เพราะคนนั้นตายเพราะคนนี้ตายหรือว่าตัวเองมันจะต้องตาย คนที่กลัวตายก็มีความทุกข์อย่างยิ่ง ถ้าจิตใจไม่รู้สึกอย่างนี้มันก็ไม่มีความทุกข์ ไม่ว่าจะต้องตายเองหรือคนที่รักที่พอใจจะตาย สรุปความสั้นๆว่าไอ้ความตายนั่น ไม่มีอิทธิพล อยู่ เหนือจิตใจของบุคคลผู้เห็นธรรมะนี้ คือเห็นเช่นนั้นเอง ที่เรียกเป็นบาลีว่าอิทัปปัจจตา เห็นอิทัปปัจจตาแล้วก็ไม่มีใครจะตายไม่มีใครจะอยู่ ไม่มี ภาวะอย่างไรตามที่สมมติกัน ในโลกนี้ เขาอยู่เหนือปัญหาทั้งปวงเหนือสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาหรือความทุกข์ร้อนทั้งปวง เป็นความสุขอันสูงสุดที่เรียกว่าพระนิพพาน เป็นสุขอย่างยิ่ง ฟังดูแล้วก็เหมือนกับพูดเล่นบางคนจะกำลังคิดว่าพูดเล่นที่ว่ามันเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง ไม่มีอะไรนอกจากเช่นนั้นเองฟังดูคล้ายกับพูดเล่น แต่ที่จริงมันเป็นความจริงอันสูงสุดเด็ดขาดที่สุดไม่มีความจริงอะไรจะยิ่งไปกว่านี้ คือการที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นไปตามกระแสแห่ง อิทัปปัจจตาคือความเป็นเช่นนั้นเอง บางคนจะคิดว่าทำยากทำยากทำไม่ไหวทำไม่ได้ก็เลยไม่สนใจ ก็นั่งร้องไห้ไปกันแล้วกัน ถ้าไม่สนใจเรื่องที่จะทำให้อยู่เหนือปัญหาเหล่านี้ก็นั่งร้องไห้ไปกันแล้วกัน ถ้าใครไม่อยากร้องไห้ไม่มีความทุกข์ก็ศึกษาเรื่อง ความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อย่าให้ต้องมามีความหมาย สำหรับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความได้ความเสียความดีความชั่ว กำไรขาดทุนแปลกประหลาดหรือไม่แปลกประหลาดทั้งหมดนี่ล้วนแต่ทำให้จิตใจหวั่นไหวเต้นรัวไปด้วยความทุกข์ เมื่อไม่มีความทุกข์ก็หมดปัญหา นี่เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา สามารถทำให้ดับทุกข์ได้ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ที่เกิดมาจากธรรมชาติที่มันเป็นเช่นนั้นเอง หรือความทุกข์ที่เกิดมาจากบุคคลเขากลั่นแกล้ง มันก็เช่นนั้นเอง เป็นนั้นว่าเอาคาถาเช่นนั้นเองมาขับไล่ปัญหา เอาไปเสียให้หมดไม่มีเหลือ พระเครื่องที่แขวนไว้ที่คอนั่น ต้องจารึกคำว่า ตถาตาคือเช่นนั่นเองไว้เถอะดีกว่าจะจารึกอะไรหมด จะได้เตือนสติไว้ให้ระลึกถึงว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทำให้มีอมตะธรรมคือธรรมที่ทำความไม่ตาย ที่เขาปรารถนากันนัก ในสมัยพุทธกาลและก็ทำสำเร็จได้ หวังว่าพวกเราทั้งหลายคงจะมีความเข้าใจในเรื่องนี้ อาศัยพุทธธรรมนี้คือความเป็นเช่นนั้นเองไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลนี้ ระงับความทุกข์ทั้งปวงเสีย เพื่อสมกับคำว่าพุทธธรรมนำสุข เช่นนั้นเองคือยอดของพุทธธรรมนำความทุกข์ออกไปจนหมดสิ้น นำให้เกิดความสุขขึ้นมาแทน หวังว่าท่านทั้งหลายทุกคน จะประสบความสำเร็จ ในการดำรงตน เพื่อมีอมตะธรรมอยู่ประจำใจแล้ว มีความสุขอยู่ทุกภาราตรีกาลเทอญ